ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับค้าอานะนะครับผมมี map นี้ผมจะอยากเล่นอยู่ช่วงคือ map Fisch ท่านผู้ชมเป็น map เหมือนเป็น map ตกปลาท่านผู้ชมแล้วก็สามารถตกปลาได้ว่าจะได้ปลาอะไรมา ทีนี้ผมว่าผมก็ได้ไปเล่นมานอกรอบท่านผู้ชมก็ได้ไปเล่นมาก็ถือว่า มันยากนะผู้ชมตามผมเล่นรู้สึกมันดูยากมากเลย ไม่รู้ผมกดไอ้แถบสีขาวพอกดไปมันกดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับมันแบบ มันกดมันไม่ค่อยแบบได้พวก ไอ้นี่เลยครับ เอามาแล้ว เร็วสิมาเดี๋ยวก่อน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  เหยื่อผมไม่ต้องเอาเหยื่อคนตั้ง เอาเหยื่อดีกว่า นี่ผมเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลย ดี เขย่า ผมปรับเสียงเกมก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะมันดูดังเกิน เอา เขย่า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  กดไปเรื่อย โอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ผมไม่ไปด้วย ไม่ไปไม่ได้เลย ไม่รู้ชัวร์ว่ามันดูยากสำหรับ คุณผู้ชมหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันดูยากมากเลยนะครับ มันยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมไปลองไป หาซื้ออะไรไม้ เบ็ดใหม่ดูครับ หาซื้อมาดีกว่าคุณผู้ชมผมมีตังค์อยู่ มันช่วยอะไรไหมเอาไม่ว่าเลย เท่าไหร่นี้45 บาทมันคืออะไรอ่ะ ทรงอ๋อซื้อมาก็ได้ผมว่าจะจับปูมั้ง ผมไปซื้อจับปูเดี๋ยว เดี๋ยวไป ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ไปจับปูแล้วผมกำลังจะซื้อเรือดูว่าผมซื้อแล้วหรือเปล่า ยังซื้อไม่ได้นะท่านผู้ชม ใช่ผมซื้อเรือไม่ได้ เอา เขย่าเขย่า โอเคมา เริ่มเข้าจังหวะได้ละ มาแล้ว ท่านผู้ชม ยากตรงนี้ครับผู้ชมผมกดมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ผมสมบูรณ์ของ หรืออาจจะมันจะไม่ค่อยเก่งเรื่องการตกปลาอย่างนี้ก็ได้ครับผู้ชม มันดูยากสำหรับผม อาจจะเล่นขัดใจขอโทษนะครับผู้ชม คืนนี้หิ่งห้อยปรากฏตัวทั้งหมดมีอัตราจับปลาคูณ2เนี่ย เรือผมมันจะมีอยู่แหละ ไม่ผมจับปลาไม่ค่อยได้เลยนะ ไม่พวกนี้ผมได้แน่ เรียบร้อย ปลาเท้า ปลาใหม่ ถ้าเปิดวันนี้ดูผมจะได้อะไรไหม โอ้ภาษาอังกฤษ นี่ผมรู้อะไรผมไม่รู้เลยครับคุณผู้ชม ผมรู้3อ๋อนี่ สากะ ไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อยตกปลาไปเรื่อยนะผู้ชม ก็ได้ปลา ดีๆ จึ๊บ จึ๊บ ต้องได้ปลาดีๆมาสักหนึ่งตัว ถึงว่าจะดีอ้าว เมื่อกี้เปิดกดพลาดหลุดไปเลย กดไม้กดไม้กดไม้ กดไม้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  ต้องได้สักผมต้องได้เนี่ยแหละผู้ชม นี่มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้คุณผู้ชม ยาก อะไรอยู่น้ำอ่ะ อ๋อเรือ กดไปกดไปเลย นี่ผมตกไปผมกดไม่ค่อยได้สีขาดเลยผู้ชม ไม่ได้คุณผู้ชม ผมเอาปลานี้ไปขายดีกว่า เอาปลานี้ไปขายดีกว่า ดวงใจดี หมู่บ้าน เท่าไหร่ เท่าไหร่21 บาท ยังไม่เวล3เลยผู้ชมยังไม่เวลคือยังไม่คืบหน้าเลย นี่ ปูอะไรนะ นี่ สัตว์เลี้ยงนี่คือ สัตว์อ๋อ ผมต้องตกไปนะ ยอดเยี่ยมมา ถ้าสมบูรณ์มันจะดีมันจะตกง่ายกว่านี้เปล่านะ อาจจะตกง่าย จำยอดเยี่ยม กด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  มาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ใช่ อึ๊บสมบูรณ์แบบมา อันนี้ครับท่านผู้ชมในมือถือรู้สึกเล่นยากมากเลยครับ มันยากๆแปลกๆเอากดพลาดเลย อึ๊บสมบูรณ์แบบมา กดกด กดไปเรื่อยไม่ต้องกดไปเรื่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ของง่าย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  โอ้ชมไม่ได้อะ ตกไม่ได้เลย มันยากสำหรับผมมากเลยท่านผู้ชม แบบตกปลาที่ผมรู้สึก ตกไม่ได้เลยตกได้แค่หนึ่งตัว วันนี้ผมเล่นนอกรอบผมตกได้เยอะนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องกดสองมือมันจะง่ายกว่า โอ้ยตกตั้งนานในสาหร่ายทะเล โอ้ย ตกใหม่ดีกว่า อึ๊บไป มามามา มาใหม่มาใหม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห กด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 โอ้โหไปไกลเลยนี่ทีนี้ ไปใหม่ไปใหม่ ตกได้ชัก ฉลามตัวใหญ่ โอ้ตกโอ้โหกดพลาดก็โอ้โห ใครเรือมากท่านผู้ชม โอ้โหพลาดอีก ต้องกดแม่นๆกดพลาดนี่คือโดนเลย ให้กดตกใหม่ โอ้โห ยากนะเนี่ยผู้ชม มาแล้ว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  อืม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  อืม อืมอืมอืม อืม โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมมันตกยากอย่างนี้เลย ทำไมมันตกยากอย่างนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะตกยังไงให้มันง่ายนะผู้ชมแต่ผมตกไม่ค่อยได้เลยในมือถือรู้สึกมันดูเล่นยากไม่รู้ผู้ชม มามามาเดี๋ยวนี้ต้องได้แล้ว อุ๊บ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 โอ้โหไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว ผมไปขายสาหร่ายดีกว่า ได้สัก20ยังดีฮะ ผมตกยากมากเกมนี้ผมอยากได้เรือเหมือนกันนะชมเรือ ถ้ามันสามารถคุยกับเขาได้อ๋อมันสามารถแลกไอเทมได้ เท่าไหร่7 บาท ว้าว มาช่วยคุณได้บางอย่าง ผมลองเอา ไม่เดี๋ยวไม่เอาใหญ่ดีกว่า ผมยังเป็นที่นี่อยู่เลยเป็นอันเก่าอยู่เลยก็ว่าอยู่มันตกดูยากต้องเปลี่ยนอันใหม่ อ๋อ ไม่ แปะ อ้าว มา ก็ว่าเป็นผมตกยากผมยังเปลี่ยนอันเก่าอยู่เลยผมคิดว่ามันเบียดเป็ดให้ผมไหมเนี่ย โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อมันใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้น โอ้ยหนุกแล้วนี่ มา ปึ๊บ แปะไปสมบูรณ์แบบ เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่า มาแล้ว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  อืมอือหือตึงตึง อืม ตัวอะไรเนี่ยปลาแซลมอน อ๋อได้เฉยเลย โอ้โห อ๋อ พอผมเปลี่ยนเบ็ดมันง่ายขึ้น แต่จะ โอ้ แต่เบ็ดผมไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่ ขยับไปเรื่อยๆ นี่ มาแล้ว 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 ใจชั่วปู นะ ปลาอะไรอ่ะ ครับผม เอาปลาใหม่ โพไพ โพไพอะไร ไม่รู้เหมือนกัน มาปลาขายดีกว่า โอ้ 700 โอเค ท่านผู้ชม งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันครับ โอ้ ตกปลายากมากครับ ผมไม่เปลี่ยนเบ็ดนะ ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนเบ็ดได้นี่ผมใช้ไม้แบบนี้ไปเรื่อยอ่ะ ท่านผู้ชม งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ เพราะมันถือว่ายากเหมือนกันนะเนี่ย